ฮ่าฮ่าเพื่อนทุกคนนะครับ เกิดหลังเครื่องนะ แต่ไม่มีเครื่องนะครับ เกิดหลุมหลังเครื่องเออต้องพูดอย่างนี้ ไปเราวิ่งไปเครื่องสองนะ โอเค โอเค short check ก่อนนะ ช่วงต้นเกมนะครับ เพื่อดู hunter เป็นแจ็คเดอะริปเปอร์นะ กำลังไล่เอาใครอยู่น่าจะแม่แม่มดสาวนะ น่าจะใช่ เพราะแกเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ส่งเปอร์เซ็นต์โอเค โดนมาแล้วนะแต่มี stack เล่นอยู่นะ แต่ว่าหมอก เอ้ย หมอกน่าจะเสียไปแล้วเมื่อกี้ น่าได้อยู่ประมาณสิบวิ ล้ม โดนหมอกนะ อันนี้ผมไม่ไปช่วยนะ เพราะว่าผมอยู่ไกลนะครับ ก็เลยเดี๋ยวให้คนอื่นเนี่ยเข้าแทนนะ โอเค มีคนวิ่งเล่นอยู่นั้น น่าโดนโซนเครื่องปะน่าใช่ จริงๆเข้าสองก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ชัวร์นะ คาวบอยโดนกดนะ โดนดัก โอเค เข้าสองคนนะ โอเค ช่วยได้นะครับ แล้วก็รับมือหนึ่งคนนะ ค่อนข้างสวย แล้วก็พากันเล่นนะ ผมก็โอเครีบไปเก็บเครื่องนะ มีเครื่องอยู่กลางบาน กลางบานอะไรล่ะ มีเครื่องอยู่กลางโบสถ์นะ โอเค เพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวเติมเพื่อนก่อนนะ อันนี้มันช่วงต้นเกมอยู่นะ เติมได้ก็เติมก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแบบอยู่ไกลกันมากๆอะไรเงี้ย อันเนี้ยถอดรหัสดีกว่านะครับ เผื่อฟังไปแล้วแบบ เอ้ย ช่วงต้นเกมแม่ง เสียแผลว่ะ เดี๋ยวเติมเกมก่อนอะไรเงี้ย เติมก่อนอะไรเงี้ย เพื่อนกาขึ้นเลยนะ สงสัยไปแอบมาแน่เลยไม่ได้ปั่น ผมก็มาเก็บเครื่องให้นะ เพราะผมจำได้ว่าเพื่อนเนี่ยโดนไล่แถวนี้นะ สรุปเดินมาปุ๊บโอ้โหเครื่องแม่งมีอยู่แค่เนี้ย ไม่เป็นไรนะ ปั่นเครื่องนี้ไป เครื่องคาวบอยอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้ผมก็ไม่เข้านะ เดี๋ยวผมให้คาวบอยเข้า ผมว่าจะเกาเครื่องให้ได้มากที่สุดก่อนนะ อืม โดนวางน่าจะสุสานนะ คาวบอยก็ออกแล้วนะ ว่ารู้แล้วว่าไม่มีคนเข้านะ เดี๋ยวเสร็จเครื่องนี้แล้วไปไปต่อเครื่องคาวบอยนะ เพราะว่า คนขายของเล่นเนี่ย กำลังทำเครื่องกลางโบสถ์อยู่นะ ผมก็จ่ายเพื่อนนะ เอาไว้ให้เพื่อนเข้า โดนนะ โดนหมอก ไม่ไหวออกได้นะ โดนนะ ล้มไม่เป็นไรนะ มันเป็นตัวที่เฝ้าเก้าอี้ได้เขาเรียกอะไรวะ มันเป็นตัวสองแผลพวกพวกตัวเฝ้าเก้าอี้ พวกตัวที่ทำสองสองแผลได้นี่คือไม่ต้องไปซีเรียสนะ ถ้าเกิดช่วยไม่ได้ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาไปคนเดียว เราไม่ต้องไปเครียดนะ การเข้าคนเดียวกับพวกตัวแบบนี้มันมันเหนื่อยนะครับ อันนี้ผมรีบเก็บเครื่องนะ เดี๋ยวผมจะรีบตามไป ตัวไหนช่วยยากก็ต้องเข้าสองคนนะ แต่นี้ผมทิ้งภาระให้เพื่อนไปหน่อย ผมอยากรีบเคลียร์เครื่องไงไม่ใช่หรอก เพื่อนวิ่งมาแถวนี้นะ ผมก็เลยเดี๋ยวต้องออกไปรับเพื่อนหน่อย ว่าจะไปกดตายยากให้เพื่อนนะ โอเค แต่ hunter ไม่จ่ายนะ เพื่อนก็ตายยากมาพอดีนะ รับหมอกไปสวยๆนะครับ แล้วก็รอเชียร์ให้เพื่อนนะ โอเควันนี้ คนขายของเล่นวางซับของไว้แล้วนะ ไปโดดกันไปเลย ผมไม่โดดนะ ว่าจะรอบล็อกให้เพื่อนเมื่อกี้ hunter ไม่ไล่นะ แกจะไปเอาคนเดิม ผมก็โอเค เดี๋ยวไปเปิดเครื่องไว้ดีกว่า ตอนนี้น่าจะขาดหนึ่งเครื่องร้อยนะ คิดว่า คนขายของเล่นล้มแล้ว อันนี้ผมต้องเข้านะ เพราะว่าคาวบอยเจ็บนะครับ เราต้องรู้นะ ว่าตอนไหนเราต้องไปแล้ว ควรไป standby ใกล้ๆนะ แจ้งเพื่อนแล้วว่าเดี๋ยวผมเข้าให้นะ hunter คือไปเลยนะ แกรีบมาก โอเค รีบมาช่วย มาดึงออกนะ ไม่ต้องเติมนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้านอน อย่าเพิ่งแจ้งเตือนเพื่อน อันนี้ก็อยู่ในช่วง day หนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าเกิดขึ้นแจ้งเตือนอย่างนี้นี่ day หนึ่งแน่นอน เพราะว่าวันนั้นผมเล่นตอนกลางคืนนะ เล่นตอนจะเข้านอนพอดี โอเค แล้วโดนลากมาไกลมากแล้วแต่ไม่หลุด ผมก็โอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมรอ standby ช่วยนะ ให้เพื่อนถอดรหัสไปนะ แต่เพื่อนไปเปิดเครื่องใหม่เลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอีกเครื่องนึงมันอยู่ตรงนี้นะครับ โอกาสโดนโซนมันสูง จ่ายเข้านะ ระวังหมอกนะ แกไม่ยอมตีนะ ผมก็เลยเดินเข้ามา โอเค หมอกหมอกไม่โดนนะ แต่จริงๆอย่าไปเข้านะ รู้เมื่อกี้ ถ้าเกิดมาแค่หมอกนี่เรียบร้อยนะ โดนเบิ้ล โอเค หลอกไป หลบ หลบไม่โดนนะ หลบไม่พ้นพูดอย่างนี้ดีกว่า ต้องบล็อกให้เพื่อนนะ เสียหมอกไปแล้ว หมอกนี่ประมาณสิบ สิบห้าวินะ ให้ ให้ตีตีไว้เฉยๆนะ ผมก็ไม่เป๊ะนะ โอเค เมื่อกี้ผมไม่คิดว่าแกจะยัดมานะ ก็เลยไม่ได้พับนะ ห่วงไม้ไปหน่อย ไม่เป็นไรนะ เครื่องมันใกล้เตรียมแล้ว คาดหวังว่าเพื่อนจะเล่นได้สักสิบวิ ผมไม่จ่ายนะลุกเอง เอาไว้เก็บไว้นะ มันมีประโยชน์ แล้วเพื่อนจุดเลยนะ คือเพื่อนอะคอสามนะ น่าจะใช่ เพราะว่าเห็นจับมาด้วยกันสามคนเลยนะ ผมก็เลยโอเค ไม่เป็นไร ผมก็รี cooldown ให้เพื่อนนะ เผื่อเพื่อนมีเชือกเอาไว้เล่นนะครับ ฮันเตอร์เดี๋ยวจ่ายเทเว้ย แกโลภไงไม่ใช่หรอก ไม่ได้มาประตูนี้นะ ไปประตูพรมแดงแทนก็เรียบร้อยนะ ผมก็มารับเพื่อนนะ ผมจำได้เพื่อนอยู่แถวนี้ โอเค ออกสามนะ ชนะ ไป ฮันเตอร์กำลังจะมาแล้วนะ ผมก็ต้องบล็อกหลังให้เพื่อนนะ เพราะว่าผมมีตายยากนะครับ เผื่อแกปาหมอกมา โอเค โอ้ย คาวบอยพุ่งเร็วจังกับเพื่อน นี่นี่ อันนี้เหตุการณ์ก่อนหน้าเว้ย ก่อนหน้านี้เลย เดี๋ยวผมเข้าให้นะ เฟสนี้ ก็เดินเข้าไปนะ โอเค หลบไม่โดนนะ จ่ายเข้า แกตีเก้าอี้เว้ย ผมก็บล็อกหลังให้นะ เพราะว่าไม่มีไทยนะ จ่ายจ่ายรี cooldown คืออันนี้เป็นช่วงก่อนเล่นนะ ไม่ใช่ก่อนเล่นดิ เป็นช่วงที่แบบเพิ่งซื้อมาเลยอ่ะ เป็นเกมที่สองมั้งยังใช้ไม่ค่อยคล่องนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วเดินติดนะ ฮันเตอร์จ่ายมาเลยนะ ก็จ่ายมาโซนเลยอ่ะ ผมก็ต้องมาเล่นนะ ทีนี้เอาโดนล็อกไป ชิปหายแล้ว แล้วแบบเรายังเล่นไม่คล่องเลย จ่ายตายยากนะ โดนไป ล้ม เต็งยี่ผาย คือผมมากดปุ่มไม่ถนัดเว้ย มีปัญหานะ เพราะว่าปุ่มแบบมาแรกๆอะไรเงี้ย ผมก็ต้องมานั่งปรับปุ่มอีกทีนะ เพราะว่าเซ็งนะ ใช้ไม่คล่องนะ พอจบเกมนี้ผมก็ไปปรับมาอีกรอบนะ พยายามหามุมที่แบบ เราเล่นได้ดีที่สุดนะ โอเค นั่งปรับไป แล้วหลังจากเกมเนี้ยก็จะ เอ้ย หลังจากคลิปเนี้ย เอ้ย หลังจากจบแมตช์นี้ดิ หลังจากจบแมตช์นี้ก็จะเป็น แมตช์ที่เจอกับเกชาแล้วนะ